ทุกวันนี้สังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ท่านทั้งหลายเต็มไปด้วยความเครียด ยิ่งคนในกรุงเทพในเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆ สังคมผู้คนที่อยู่ในสังคมเต็มไปด้วยความเครียด ประสาทเครียด หัวหกก้นขวิดบ่าแบกหลังหนุน ค่ำไม่ได้ยืนคืนไม่ได้อยู่ดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหา คนในสังคมเกือบจะมีแต่มนุษย์อันตราย จนไว้ใจใครใครไม่ได้ มีแต่จะเอารัด มีแต่จะเอาเปรียบ ครั้นเราจะซื่อสัตย์อยู่ในศีลในธรรม ก็ถูกเขาเอารัดเอาเปรียบ มันก็เลยตึงเครียดไปด้วยกันทั้งคนดีทั้งคนชั่ว ทำยังไงจึงจะไม่ตึงไม่เครียด เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะเครียด ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะทุกข์ คนทุกวันนี้ที่ได้เรียกว่ามนุษย์ผู้เป็นสัตว์ประเสริฐ ก็เลยเกิดมากลายเป็นสัตว์ประสาทมากขึ้นมากขึ้น พอจะไปหาที่ผ่อนคลาย <coughs> ระบายจิตใจให้มันผ่อนมันคลายไม่ตึงเครียด เราก็ไปวัด ที่วัดก็ไม่มีที่จะให้ผ่อนคลาย ทุกวันนี้หายากเข้าทุกที ไปวัดก็ไปเพิ่มเครียดอีก ไปไหนก็มีแต่การเรียกการไรดักหน้า มีแต่การที่จะยุให้เราให้ทาน เรากำลังทุกข์ยากลำบากทางจิตใจอยู่ก็จะเพิ่มความเครียดเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านสอน ท่านสอน เมื่อน้ำขุ่นมัวอยู่ไม่สามารถมองเห็นกุ้งหอยปูปลาหอยกาบหอยโข่ง เวลาใดน้ำใสสะอาดย่อมมองเห็นกุ้งหอยปูปลาทั้งหอยกาบหอยโข่ง พวกที่ว่ายไปแหวกมา พวกที่หยุดอยู่ ฉันใด จิตใจยังเร่าร้อน ยังเครียด ยังกัด ยังกลุ้มอยู่ ยังกลุ่นอยู่ ก็ย่อมกระทำพูดคิดออกมาด้วยพลังแห่งราคะบ้าง โลภะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง ย่อมกระทำไปเพื่อเป็นการเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง แต่เมื่อใดจิตใจได้สงบแจ่มใสสะอาดลงแล้ว จิตใจของบุคคลเช่นนั้นย่อมมองเห็นประโยชน์ อันจะพึงทำแก่ตน แก่ผู้อื่น แก่โลก แก่สังคม เราก็เลยพยายามผ่อนคลาย ใต้ร่มเงาแมกไม้มาเจริญสมาธิกันมากๆ ดังที่ท่านได้พบได้เห็นบางท่านก็ได้ผลบ้าง ให้เกิดความผ่อนคลาย เอาเทปเอาอะไรไปฟังไปทำอยู่ที่บ้าน ในที่สุดเมื่อจิตใจท่านสงบ ท่านทั้งหลายก็เห็นประโยชน์ เมื่อเห็นประโยชน์ก็ไม่อยากให้หยุด มันไม่ใช่แต่ประโยชน์เพียงพวกเรา ควรจะมีประโยชน์แก่คนอื่น ซึ่งตกอยู่ในสภาพเช่นเดียวกัน เหตุนี้เองนี้เรียกว่าการอนุเคราะห์กันโดยธรรม ไม่ปรากฏว่า45 พรรษาของพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่เคยไปแจกงัวแจกควายแจกผ้าแจกผ่อนสร้างโรงพยาบาลทางวัตถุแต่ท่านสร้างโรงพยาบาลทางจิต เรียกว่าสัพพะโลกติกิจฉโก เป็นหมอใหญ่เยียวยารักษาโรคของโลก โรคของโลกคือโรคจิตในใจคนโรคโลภะโทสะโมหะฆ่ากันเบียดเบียนกันนอกอกนอกใจเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงมือใครยาวสาวได้สาวเอาขึ้น สวรรค์ตกนรกวนเวียนอยู่ก็เพราะจิตที่มันประกอบไปด้วยโลภะโทสะโมหะลูกที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ลูกศิษย์ไม่เคารพครูบาอาจารย์บ้านเมืองขาดระเบียบวินัยสังคมมีแต่มนุษย์อันตรายไว้ใจกันไม่ได้เพราะจิตใจเขาเป็นโรคโลภะโทสะโมหะเรามีเงินมีอำนาจเอาเสื้อผ้าอาภรณ์ไปแจกให้เขานุ่งห่มมันก็ไม่สามารถปกปิดความโลภความโกรธความหลงเอาเงินไปแจกให้เขาก็ไม่สามารถจ้างเอาความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตใจสร้างโรงพยาบาลรักษากายเขาอายุเขายืนยาวก็ไม่สามารถชำระล้างโลภะโทสะโมหะออกไปได้ เพราะเหตุนั้นการที่พระจะอนุเคราะห์สังคมอนุเคราะห์โลกต้องอนุเคราะห์โดยธรรม ไม่ใช่อนุเคราะห์ทางวัตถุถ้าพระโดดไปเล่นทางวัตถุค่านิยมของสังคมยิ่งจะเปลี่ยนไปทางวัตถุ พระดีๆที่ประพฤติศีลประพฤติธรรมสัมมาปฏิบัติศีลสมาธิปัญญามหาชนจะมองไม่เห็นคุณค่า แต่ถ้าพระองค์ใดมีเงินมีทองช่วยเหลือทางสังคมบ้างคนจะไปเลื่อมใสสรรเสริญจะยกย่องสรรเสริญ นึกเป็นภาษาเราให้เข้าใจ นั่งคิด ระลึกว่าพระพุทธเจ้าของเราเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้สมบูรณ์แบบด้วยความรู้และการประพฤติปฏิบัติวิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี อย่างนี้ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายระลึกอยู่อย่างนี้วนไปเวียนมาจนเกิดศรัทธามั่นใจลงไป ทำอย่างไรก็จะทำถ้าเป็นคำสอนของท่านผู้นี้ มันจะเกิดศรัทธาเกิดปีติเกิดปาโมทย์เกิดปัสสัทธิเกิด ความสุขเกิดสมาธิ พุทธานุสติก็ส่งลงไปจนถึงฌาน แต่ไม่ได้บอกให้เรามาพูดอย่างนี้เฉยๆไม่มีเลย ทีนี้ อันอื่นก็เหมือนกันยุบหนอพองหนอก็เหมือนกันท่านให้ดูลมไม่ได้ให้มาดูอันยุบอันพอง ความคิดนั่นท่านเรียกว่าธรรมารมณ์ มันเก็บมาจากสัญญาจากเวทนาจากวิตกมันอยู่ภายนอก มันก็มากระทบเข้ากับจิต จิตก็เป็นผู้รู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นจงคิดเสมอว่าเสียงที่เราไม่ได้ฟังแต่มันได้ยิน จิตที่มันคิดเราไม่ได้คิดแต่มันคิดเองมันคืออารมณ์ของจิต กลับคืนมารู้ความคิดนั่นแหละ ความคิดก็ดับลง คิดอีกก็รู้อีก มันก็ดับลงอีก เมื่อเรารู้มันบ่อยๆ ความคิดถี่ขึ้น ความรู้เร็วขึ้น เอาไปเอามามันก็รู้แต่ละครั้งเรียกว่าอภิญญา พระพุทธเจ้าเตือน การให้ทานของท่านนั้นมีค่าน้อย นะโข คหปติ ตาวติเกเนวะ ตุฏฐิมยัง กรณียา ภิกขุสังฆัง ปัจจุปฏิโต โหติ ยาวะเทวะ จีวรบิณฑปตะเสนาสนะคีลนะปัจจยะ ดูก่อนท่านเศรษฐี ท่านอย่าหลงภาคภูมิพอใจว่าท่านได้ทานมาก ทานให้แก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่สร้างเสนาสนะให้อาหารให้ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคจีวรเครื่องนุ่งห่ม ท่านอย่าหลงดีใจเพลิดเพลินใจ อันนี้มันบุญน้อยๆ ท่านบอก บุญที่ยิ่งกว่านั้นท่านจงรีบแสวงหา ทิวาปวิเวกายะ รัตติยาปฏิสัลลานายะ กลางวันจงพยายามหลีกหาเวลาทำความสงบ กลางคืนจงหาหลีกเร้นออกจากการงานนั่งสมาธิให้มันสงบ